อาโยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิค หนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็เกมนี้เนี่ยผมเหลือคนเดียวในทีม ก็อย่างแรกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าเมืองคุณมีคนเนี่ย อย่างเช่นผมลงโนโวเนาะ ผมก็จะมาดักหา ก็คือหาตำแหน่งคนนั่นแหละครับ อย่าให้เขาเจอตำแหน่งเราก่อน อ่า ผมว่าเราควรไปตรงบ้านนะครับ เพราะว่าเขายิงอยู่ตรงขวานะครับ แล้วตรงบ้านเนี่ยมันจะยิงฟรี เอ้ย ขวามี ก็คือแนะนำนะครับ ถ้าลงเมืองโนโวเนี่ย ถ้าไม่ดักในพวกคอนอะไรพวกเนี้ย ก็ไปดักตรงนู้นนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนลงแยกนะ อันนี้สุ่มเพื่อนมานะครับ เพื่อนสังเกตว่าเบอร์สามไปลงไหนไม่รู้ อันนี้ก็คือดักรอคนนะครับ รอแบบมีคนวิ่งมานะครับ ก็ที่ที่จะดักเนี่ยก็เป็นที่ที่แบบจุกง่ายนะครับ ก็คือมีที่กำบังอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำบ้านนี้นะครับ อ๋อ มีคน เออ ผมแนะนำเป็นบ้านนี้นะครับ แล้วก็อีกบ้านหนึ่งนะครับ บ้านซ้าย บ้านซ้ายนี่ผมก็แนะนำตรงบันไดเนี่ยแหละครับ ก็คือให้นั่งนิ่งๆนะครับ ไม่ก็มาดูตรงหน้าต่าง เพราะว่ามันวิวดูได้นะครับ พอเห็นว่าเขาใกล้มาถึงก็ค่อยไปดักตรงนั้นนะ ต้องนิ่งๆนะครับ ไม่งั้นโดนระเบิดหย่อน เพราะว่าหน้าต่างรูมันเยอะ แล้วก็รอดูคิวฟีดนะครับ นี่ไง เขาไม่ใช่ตี้เดียวกันนะ ผมว่าไม่ใช่ตี้เดียวกัน เพราะว่าเหมือนตี้ yes เนี่ย เขาจะมากันเป็นตี้นะ นี่ไง เรียบร้อยแล้ว yes mail โอ้โห เอ็ม โฟร์ แข็งด้วย เนี่ยครับ จุดดักผมแนะนำให้เป็นซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ดักหาทีละตัวเอา เพราะว่าบางครั้งคนมันจะเดินแยกกันนะครับ อุ้ย แม่งซ้ำ นั่นไง เพื่อนเขาวิ่งมา เราแอบนะครับ ถ้ายิงได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ย ให้แอบนะครับ เพราะว่าเขายังไม่รู้ตำแหน่งเขานะ ที่เหลือ เนี่ยเพื่อนมาแล้ว ยิงปุ๊บดักปาดครับ อาจจะเหลืออีกสองนะครับ ต้องระวังก่อน อ่า ผมว่าจะไฟ แต่ว่าไม่ไฟละ เอาปืนดีกว่านะครับ ต้องรอดูนะ ต้องระวังซ้ายระวังขวานะครับ ยังไงตัวซ้ายก็ต้องไปชุบเพื่อนนะ ก็รอ รอเขาออกมา เนี่ย เรียบร้อย หมดตี้ครับ หมดกันเลยทีเดียว ก็แนะนำนะครับ ถ้าคุณเล่น หนึ่งสี่ หรือว่าเล่นทั่วไปเนี่ย ร้านค้านี้โกงมากนะครับ สามารถซื้อเกราะได้เลย ถ้าคุณมีเหรียญพอ เนี่ย ผมจะซื้อเกราะสามนะครับ ก็เป็นพวกของแต่งนะครับ แนะนำให้มันซื้อร้านค้าเยอะๆนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์ด้วย ร้านค้า พับจี เออ แล้วก็ไอ้ เอส โอ เอส เนี่ย มันเป็นแบบที่เข้าวงได้โดยที่เราแบบไม่ต้องใช้รถนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ เวลาคุณจะฟาร์มหรือว่าเก็บแบงค์เข้าวง คุณไม่ต้องขับลงขับรถนะครับ เพราะว่าบางครั้งขับรถเนี่ย คุณ <laughs> คุณอาจจะเจอคนยิงได้นะครับ โอเค แล้วก็รอมันอย่าขยับ เนี่ยเดี๋ยวเราลงกลางวงนะครับ ถ้าเกิดว่าบ้านนี้มีคนเนี่ย เราก็จะสละนะครับ เราจะไป อ่า จิ๊กซอว์ข้างหน้านู้น แต่มันไม่มีคนนะ แต่มันมีคนฟาร์มแล้วนะครับ น่าจะมีคนอยู่ ก็คือถ้าเล่นแรงค์สูงหรือว่าเก็บแรงค์เนี่ย หนึ่งสี่ แบบมีคนเก็บแรงค์เจอพวกเก็บแรงค์ก็ระวังนะครับ โอเค ผมมาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย เสียงรถ อุ้ย เฮ้ย โอ้ พี่ปาดกันอย่างนี้เลยเหรอ ต้องเจอผมซะหน่อยแล้วตอนนี้ ยังไม่เห็นตัวเลยครับ โอ้ย หัวแตก โอ้โห ปิดช่วยเล็งแล้วมัน เป็นจังซี่ เดี๋ยวเราไฟก่อนนะครับ เพื่อนเขามีตัวซ้ายแล้วก็ตัวขวา ถ้าอ้อมซ้ายเราจะเห็นเนิน ใช้เนินเกมให้เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนมันเหลือซ้ายตัวนึง โอเค หมด อ่า ยังไม่ชินนะครับ ปิดช่วยเล็ง ตัวไกลๆมีนะครับ ตรงเมืองข้างบน โอ้โห วงอย่างเล็กเหลือ ยี่สิบแปด คน my god มีแต่พวกเก็บแรงอ่ะ โอ้โห เขาเล่น safe กันมากนะ play safe มากพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปเล่นอาร์คนะครับ เพราะเมื่อกี้มีอาร์ค ปืนอาร์คเนี่ย แรงกว่าปืน เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันนิ่งกว่านะ ยังไงมันก็โอเคกว่า เออ ถ้าเกิดเจอปืน AirDrop เป็นอาร์คก็เก็บมาเถอะครับ เชื่อผม แต่ว่าข้างหน้ามัน drop ปกติแล้วนะ ไม่มีแล้ว มีแต่ฟาร์มาร์ค อืม รอดูวงนะครับ ประกบ เฮ้ย เสียงเหรอ นิ่งๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอชาร์จแบบผมเนี่ย อยู่ดีแบบรถขับมาสี่ตัวเนี่ย ให้นิ่งๆไว้ครับ แล้วก็รอดักปาดนะครับ โห มา มาสี่ตัวเลยว่ะ มาแล้ว มาแล้ว เปิด เอฟ พี พี ครับ รอเล็งรอ โอ้โห ยิงไม่โดน ตาย เก็บเสียงนี่ทำให้แบบมันดีดขึ้นนะครับ อย่าไปหาใช้นะ แต่มันก็ดีนะครับ ศัตรูไม่ยินเสียง ปึ๊บ อ๋อ มันอยู่ชั้นแรก โอ้โห เพื่อนเขาก็มาว่ะ มันก็มีตี้ขับ buggy มาจอดตรงนี้ครับ เนี่ย buggy เดี๋ยวผมจะ smoke ปิดรูตรงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะระเบิดเข้ามานะ โอเค อืม buggy อย่างนั้นมันมีนะครับ เดี๋ยวเราจะถอยไปเล่นข้างหลังนะครับ เออ เอา smoke ปาเป็นทางไว้นะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า buggy ตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราจะวิ่งถอยไปนะครับ เพราะว่าบ้านนี้มีสี่ตัวเลยนะ เดี๋ยวจะถอยมาข้างหลังเนี่ย แนะนำนะครับ ถ้าจะโดนโถมเนี่ย อย่าไปหาเล่นบ้านสูงอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดศัตรูไม่รู้ตำแหน่งเราอ่ะ ผมแนะนำนะ เออ เปิดประตูเข้าบ้านมา แล้วก็เลี้ยวเข้านี่เลย เข้าซอกเนี่ย คือที่เข้าซอกตรงนี้เพราะว่ามันง้างระเบิดใส่ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูมาเนี่ย เราก็สามารถง้างระเบิดใส่ไอ้บ้านนี้ได้ แรกมาก็คือเราจะไม่มีที่เล่นนะครับ ถ้าโดนระเบิดหย่อนตรงนี้ก็คือเรียบร้อย ก็คือต้องเงียบๆนะครับ อุ๊ย เผลอเปิดประตู เฮ้ย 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 อ๋อ มาแล้ว เปิดประตูไว้นะครับ เผื่อจะพีคยิงก็ไม่ใช่อะไร โอเค เดี๋ยวเขาวิ่งมาแล้ว แต่ว่าวงบีบนะครับ เขามาเดินเช็คเฉยๆว่า เอ้ย อยู่หรือเปล่า รอเขาเดินข้ามถนนนะครับ แล้วก็ดัก ดักยิงเขาเลย นี่ไง เรียบร้อย นับสอง เพื่อนมันอยู่บ้านซ้ายนะครับ สองตัว ผมต้องรีบหาเปิดน็อกละ เพื่อนมันต้องมาชุบแน่ เพราะว่ามันอยู่นอกวงนะครับ เรียบร้อย เหลือตัวบ้านตัวท้ายนะครับ ผมต้องวิ่งเข้าวงแล้ว ผมต้องวัดกับมันแล้ว เพราะผมอยู่นอกวง โอเค สวย เรียบร้อย โอ้ย เกือบตาย ได้ของแรงมา เดี๋ยวปั๊มยานะครับ บ้านบนนี่ก็มีนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตี้รถฮอกที่มันยิงผมตอนแรกนะครับ โอ้โห เหลือตั้งสิบห้าคน อ่า ถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้เหลือหนึ่งคนเดียวอย่างเงี้ย คน อ่า เหลือหนึ่งสี่นะครับ ก็แนะนำให้ไต่ขอบวงนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปกลางวงเนี่ย เราจะต้องรับทุกตี้นะครับ มีตี้ขับรถไปแล้ว เล่น ตอนแรกผมว่าผมจะไปเล่นตรงนั้นนะ ห้องน้ำ แต่ว่าห้องน้ำมันโล่งเกินนะครับ บางทีก็ไม่ควร เพราะว่าเราควรจะเลียบ เลียบริมเลนะ เฮ้ย รถ บักกี้เหรอ โห ยิงล้อนะครับ เรียบร้อย เวลาเจอบักกี้เนี่ย อย่าเพิ่งไปยิงคนครับ ให้ยิงล้อก่อน พอยิงล้อปุ๊บ เดี๋ยวก็ยิงคนได้เองนะ เนี่ยครับ แนะนำให้เลียบทะเลไปเลย ว่าทะเลมันจะมีก้อนหินครับ แล้วก็เราสามารถดำน้ำลงไปได้ ดำไปแอบหลังเรือก็ยังได้เลยนะครับ ทีหลังก็คิดเยอะๆนะครับ เวลาจะเล่นวงอะไรพวกเนี้ย ใกล้รีซีซั่นแล้วก็ อ่าครับ สงสัยจะมีคนเก็บแรงเยอะ แนะนำให้คิดนะครับ แล้วก็เก็บสโมกนะครับ สักห้าลูกนะ หกลูก ระเบิดสักสามลูกครับ แล้วก็โมโลตอฟสักสอง พวก option นี้มันจะมีความสำคัญตอนท้ายวงนั่นแหละครับ ไม่ก็ตอนที่คุณโดนชิดบ้าน เวลาเหลือคนเดียวก็เช็คเช็คนะครับ งู โอ้โห งูจงอาง เรียบร้อย ไม่น่ามีแล้วมั้งฝั่งนี้ แต่ก็กลัวอยู่นะครับ เราตัวเราปิดตรงนี้ดีกว่า
Watch out!
อ่า ที่มาข้างหน้าไว้เพราะว่าจะดูว่ามันในวงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่ามันโล่งเกินไปเนี่ย เราไม่สามารถแอบได้ก็
Watch out!
เราต้องวิ่งลงไปน้ำนะครับ แล้วก็ไปแอบหลังเรือ อืม ตรงนี้ก็ยังไม่ขอบวงครับ เดี๋ยวคาน เอ้ย คน โอ้โห เรียบร้อย ตี้เมื่อกี้แหละ ตี้กับอันนั้นอะ เพราะว่าเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย โล่งๆแบบนี้ สโมคเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งฉีกขวาก่อน นั่นไง ตัวซ้ายเห็นผมละ เฮ้ย ตัวขวาก็มี ว่าไงเดี๋ยววะ สโมคก่อนนะครับ สโมคปิดวิสัยทัศน์นะครับ ปิดทั้ง อ่า ข้างหน้า แล้วก็ขวา แล้วก็รอจุ่มวงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาสเปรย์ใส่เราอยู่ มันมีตี้อื่นด้วยครับ ต้องรอแบบตี้อื่นเข้ามาช่วยเราไฟท์ โอเค ถ้าเหลือท้ายวงอ่ะ ถ้าได้งูนะครับ ผมแนะนำให้ถอดกระเป๋าครับ กระทะออกนะครับ แต่ตอนนี้อย่า อย่าพึ่งนะ เราพกระเบิดมาเต็มตัวเลย เดี๋ยวจะไม่มีที่เก็บกระสุนเอานะครับ อืม นี่ไง ตัวขวาตะวัน เดี๋ยวเราคานไปซ้ายดีกว่า เดี๋ยวเขาเห็นเรานะครับ อย่างน้อยก็มีพุ่มหญ้าบัง โอเค เราเห็นเขาแล้ว แต่เขาไม่ได้ระวังตรงเรานะ ตอนแรกเพื่อนเขามองผมอยู่ ตอนนี้เขากำลังไฟท์กับข้างในบ้านนะครับ ตรงนั้นมีสองตัว แล้วก็เราอีกตัวหนึ่งเป็นสาม แล้วก็ตี้ในบ้านเป็นสี่ อืม ต้องถอดของทิ้งออก อืม โอเค ผมถอดเรียบร้อยแล้ว มันตัวนี้มันกระโดดมาหาผม เรียบร้อย น็อกต่อ รอจังหวะดีๆนะครับ หาเปิดน็อกสักตัวนะ เดี๋ยวเราค่อยๆคานไปนะ เพราะเรายังอยู่นอกวง ถ้ายิงได้ก็ยิงนะครับ เดี๋ยวต้องยิงแล้ว โอเคน็อก โอ้โห ปั๊มยาไม่ได้ว่ะ แม่งนอกวง เดี๋ยวเขาจะสโมกใช่ไหมครับ เราระเบิดเข้าไปรัวๆเลยนะครับ คานแล้วก็ระเบิด เราต้องหาพวกออปชั่นแล้วอะ ไม่โดนสักอันเลยเหรอ ผมว่ามันน่าจะโดนสะกิดสะกิดอะ ไม่แบบ ไม่โดนเต็มๆ มันน่าจะไม่ถึงนะครับ อืม เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนมีอะไรบ้าง โอเค สโมก อย่างน้อยก็ดีครับ เจอสโมก เราจะปิดซ้ายนี่นะครับ เพราะว่าผมได้ยินเสียงตัวชั้นสาม ปิดไม่ให้ชั้นสามมองเห็นผมนะครับ เพราะว่าถ้าเจอ ถ้าจะเล่นยากนะครับ มุมมันได้เปรียบเราเยอะ โอเค ผมต้องรอตี้อันนั้นอะ วิ่งเข้าไปชาร์จนะ เนี่ยเขาจะสโมกละ พอสโมกเตรียมชาร์จแล้วนะครับ ผมต้องรอเอาตี้นั้นก่อน ขวาเนี่ย นะเห็นปะ มัมมี่ฟ้า โอ้โหเกือบตาย โคตรเจ็บอะสองตัว หายไปไหนวะ ตัวซ้าย อุ้ยเจ็บ โอ้ ยิงไม่โดน เกือบตายเพื่อนเขาจะวิ่งมาครับ ปั๊มยาน เอ้าไม่เห็นกันเฉย ร้อย เหลือสองตัวนะครับ ตีมัมมี่ฟ้า หน้าผมละ เอาเลยนะครับ มา เอาเลย โอ้โห ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ
You're the best.